ข้อ 4 ปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับ504ก็เขียนตามโจทย์กำหนดเนี่ย แล้วก็ สูตรทั่วไป ของปริมาตรปริซึมก็คือพื้นที่ฐานพอดูพื้นที่ฐานเป็นรูปอะไรสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะก็คือเป็นพื้นที่ฐานซึ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็คูณกับ สูตรอันนี้คือ สูตรทั่วไปของปริมาตรปริซึมนะ ทีนี้ไอ้บรรทัดที่3นี่แหละ ก็เขียนขยายความพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ไปหาสูตรมาแล้วก็ใส่ สูตรตรงนี้เป็นสูตรของปริซึมนะ พื้นที่คางหมูเศษ1/2คูณ ผลบวกคู่ขนานคูณสูง แต่ตรงนี้สูงเป็นสูงของ สี่เหลี่ยมคางหมู แล้วเวลาดูไอ้คำว่าพื้นที่ฐานหรือพื้นที่หน้าตัดเนี่ยขอให้ดูหน้าตัดจริงๆนะหรือฐานของจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงเนี้ยเรื่องเนี้ยมันจะต้องรู้ว่ากำลังดูส่วนไหนอยู่นะ แล้วต้องเอาตัวเลขของค่าในสูตรมาแทนค่าให้ถูกตำแหน่งเขา ไอ้ตรงนี้6อันนี้6ด้วย ซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย2เส้นเนี่ยเรียกคู่ขนานถูกไหมก็แทนค่าสูตรได้เส้น1/2คูณ ผลบวกคู่ขนานก็คือ6กับ10สูงของคางหมู ความสูงของคางหมูคือความสูงของหน้าตัดคือคำถาม ให้เป็น x รอไว้เนี่ยตรงเนี้ย แล้วสูงของปริซึมสูงของปริซึมก็คือ9ก็ทำให้ฝั่งนี้ให้มันง่ายที่สุดกันนะก็1/2คูณ16คูณ x คูณ9เท่ากับ504ถ้ามันทำให้ง่ายขึ้นก็ทำในอย่างเงี้ยทำให้มันตัดกันแล้วมันง่ายขึ้นก็ทำไปเถอะ อยากจะคูณกันเป็น72ไปหาร54ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะ ก็แล้วแต่ อาจจะเป็น 72x เท่ากับ504แล้วเอา72ลงไปหาร ซึ่ง x ของเราคือความสูงของหน้าตัด ได้เท่าไหร่เนี่ย7โอเค7หน่วยเป็นเซนติเมตร โอเคนี่ก็คือไอเดียนะ ไอเดียจะประมาณนี้ จากที่เคย ให้หาปริมาตร ถ้าให้หาปริมาตรส่วนประกอบทุกอย่างที่เท่าที่จำเป็นจะต้องมีมาให้ แต่ถ้าขอให้ปริมาตรมาขอให้รู้เลยมันต้องแทนค่าสูตรแล้วก็ย้ายข้างแก้สมการ มันจะประมาณอย่างเงี้ย